พอใจ ถ้าโยมพอใจอะไรเดี๋ยวจะอยากละ นี้พอใจเกิดจากอะไร ตาสัมผัส คือสัมผัสทางหกอายตนะ ถ้าไม่มีสัมผัสเนี่ยพอใจเกิดไม่ได้ โยมจะพูดความพอใจในโลกเนี่ยโดยเว้นจากอายตนะเนี่ยเป็นไปได้ไหม ความพอใจที่โยมพูดคุยกันในโลกเนี่ยเช้าจดเย็นเนี่ยเช่นอะไร กินอาหารอร่อยทางลิ้น ไปฟังเพลงมาเพราะทางหู ดูหนังมาสนุกทางตาใช่ไหม <laughs> กลิ่นหอมทางจมูกอย่างเงี้ย ต้องผ่านอายตนะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง พระเจ้าจึงบอกเลยใครจะบัญญัติเวทนาโดยปราศจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เห็นนะ <laughs> พระเจ้าเนี่ยสุดยอดมากเลย คือบัญญัติอะไรธรรมะประเภทโลกุตระนี้นะ บัญญัติแล้วใครเถียงไม่ได้เลยนะ แต่นั้นเวลาโยมไปคุยกับ ลัทธิอื่นเนี่ยโยมต้องเอาเรื่องนี้ไปคุย มันจะเป็นข้อธรรมที่เขาแย้งโยมไม่ได้เลย เพราะตัวเขาก็มี เสียงกระทบหู นินทาพอใจไหม ไม่พอใจสรรเสริญมากระทบพอใจไหมพอใจเห็นไหม อ่าคุณจะเป็นสมณพราหมณ์เราอื่นมีเหมือนกันไหม มีคนตระกูลสูงเหมือนเราไหม ตระกูลต่ำเหมือนเราไหม คนรวยมีไหม คนจนมีไหม คนเมื่ออดีตพันปีมีไหม ลูกเราที่จะเกิดมาในอนาคตมีไหม ใช่ไหมรู้ได้ยังไง เนี่ยโยมมีญาณอย่างรู้แล้วเห็นไหม อ่านี่คือญาณอันเป็นอริยะเรียกว่าอันวยญาณญาณในการรู้ตาม อ่าญาณในการรู้ตาม ใช่ใช่ไหม มีมาเออ ต้องมีโผล่มาอายตนะเนี่ยใช่ไหมอ่า มีไหมลูกเราออกมาทื่อๆนิ่งๆ <laughs> ไม่อยากไม่ดีใจเสียใจเลยไม่มี แล้วต้องมีอ่ะสัมผัสมาแล้วต้องมีเวทนา เกิดตัณหา นะ หิวมาได้กลิ่นอาหารหอมอยากกินไหมอยากกินเห็นนะ เป็นหมดสัตว์เป็นไหมเป็น อย่าว่าแต่มนุษย์เลยนะสัตว์ยังเป็นเลยเทวดาก็เป็นเปรตวิสัยสัตว์นรกเป็นหมด ปฏิจจสมุปบาทใช้ได้กับทุกภพทั่วโลกธาตุเห็นนะ เนี่ย ความสุดยอด เท่ากับพระเจ้าเนี่ยพบอะไรที่มันเป็น มาตรฐานกลางของธรรมชาติไง ใช่ไหม แต่นั้นสิ่งนี้มันไม่เปลี่ยนตามกาลเวลา เทคโนโลยีคุณจะ กี่ จี ก็ตาม ห้าจี หกจี เจ็ดจี คนยังมีโลภโกรธหลงเหมือนเดิมใช่ไหม สัมผัสแล้วยังสุขทุกข์เหมือนเดิมเลยทุกอย่าง คิดอดีตคิดอนาคต นะมีหมด ดังนั้นธรรมะพระเจ้าไม่ต้องปรับปรุงใหม่ นี่คือเหตุผล นะ แต่ต้องเป็นธรรมะแบบนี้นะโลกุตระนะ ไม่ต้องปรับปรุงเลย ตรงจริงตลอดกาล เราเคยมีความสุขเราเคยมีความทุกข์ เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขดับไปเราสังเกตทุกครั้งไหม ไม่ทัน นะเราไม่ทัน พอเราไม่ได้ ไม่ได้หมั่นสังเกต ความสุขเกิดความสุขดับเราจะมีปัญญาเห็นไหมว่าสุขไม่ใช่เรา มันก็ไม่เห็นไง ใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยถอนความยึดมั่นจาก สุขเวทนาไม่ได้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเราไม่หมั่นสร้างเหตุเห็นการเกิดการดับ การหมั่นสร้างเหตุก็คือเราต้องสังเกต สุขเกิดมาปุ๊บเนี่ย ถึงมันยังไม่ดับ เราก็ต้องดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ทุกข์เหมือนกันทุกข์เกิดมา เราก็ดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ไม่มีทุกข์แช่อยู่ตลอดทั้งวันทุกวินาที เดี๋ยวก็เปลี่ยนดับ เดี๋ยวทุกข์ใหม่เกิด ทุกข์ใหม่ดับ ทุกข์ใหม่อีกเกิด ทุกข์นั้นก็ดับอีก เห็นสุขเกิดดับเรื่อยๆมากพอ พระองค์บอกว่าราคานุสัยจะดับไป ราคานุสัยอย่างที่บอกแล้ว เลยสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอีก ซัดเข้าไปเจ็ดข้อนะ วางอุเบกขาได้ไหม ก็ได้อยู่แต่อุเบกขานั้นก็ยังเป็นอวิชชานุสัย จะวางอุเบกขาได้ต้องฝึกอุเบกขา ต้องรู้จักสุขรู้จักทุกข์ และวางสุขและวางทุกข์ ถึงจะเข้าสู่อุเบกขาได้ ทีนี้ถ้าไม่วางสุขวางทุกข์เนี่ย จิตคนเราเนี่ยจะเป็นจิตที่เฉยๆอยู่เนี่ย ค่อนข้างยาก วันวันหนึ่งมันจะสุขทุกข์สุขทุกข์อยู่ตลอดเลยนะ พอผัสสะใหม่มาปุ๊บมันก็ ติมันก็ชมใช่ไหมอ่า สัมผัสเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมีพอใจไม่พอใจเกิดตลอดเลย ซึ่งเราต้องฝึกอุเบกขาไง อยากจะติไม่ติเฉยๆ อยากจะชมไม่ชมเฉยๆอ่าใช่ไหม อ่า มันปรุงขึ้นมาสัมผัสปรุงมาแล้วโอ้ วันนี้คนนี้แต่งตัวสวยจังเลยไม่ชมดีกว่าอุเบกขา ก็ต้องฝึกวาง วันนี้อาหารอร่อยจังเลย เฉยๆดีกว่าอ่า เนี่ยคนไม่ค่อยสังเกตนะปัญหาคือคนไม่ค่อยสังเกต เมื่อไม่สังเกตนั่นแสดงว่าเรามีนันทิในมัน เรากำลังเพลิดเพลินในมัน นี่จึงเป็นเหตุให้เราเนี่ยปล่อยวางมันไม่ได้ ก็เลยต้องปล่อยวางทีละเรื่อง ถ้าเราปล่อยวางรวบทั้งหมดไม่ได้เนี่ย ให้ปล่อยวางทีละเรื่อง และเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของกาย เพราะหยาบสุดแล้ว ได้ยินมาได้เห็นมาอย่างเงี้ยเราก็วางฝึกวางฝึกวางเรื่อยๆ เพราะทางใจมันเร็วไง เราก็ฝึกวางทางกายก่อน เขานินทามาก็เฉยๆนะ อดทนยากอยู่นะ เขาชมมาก็เฉยๆว่าเขาได้ชมหรือกระทำต่อขันธ์ของเราเท่านั้น ใช่ไหม เขากระทำต่อขันธ์ห้า นะไม่โดนเราหรอกเพราะเราไม่มีในขันธ์ห้า ถ้าเธออยู่อุเบกขาแล้ว นะการทิ่มแทงกันด้วยหอกปากจะไม่ปรากฏนะ โลกนี้จะสงบสุข นะ ถ้าวิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวกามภพเกิดวิญญาณตั้งในผืนนาปานกลางรูปภพเกิด วิญญาณตั้งในผืนนาดีอรูปภพเกิดใช่ไหม จากนั้นตรัสเหมือนกันเป๊ะหมดเลยแต่ เปลี่ยนว่าแทนที่วิญญาณไปตั้งในผืนนาเลวบอกว่าเจตนาไปตั้งในผืนนาเลว เห็นไหม เจตนาปฏิทิตาปัฏนาปฏิทิตา สองอัน ปัฏนาคือปรารถนาเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้ง ไปใส่แทนคำว่าวิญญาณังปฏิทิตัง ดึงคำว่าวิญญาณไปตั้งออกใส่คำว่าเจตนากับปรารถนาไปตั้งเข้าไปแทน จากนั้น ก็เหมือนพูดเหมือนกันอีก นะเจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งในผืนนาเลวกามาภโวเกิด เจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้ง ในผืนนาปานกลางรูปภโวเกิด เจตนาไปตั้งปรารถนาไปตั้งในผืนนาดี อารูปภโวเกิด อีกพระสูตรหนึ่งจะบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม อ่า เห็นไหม พระสูตรนี้บอกกรรมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเอ้ากรรมมีสองนัยยะละ นัยยะหนึ่งคือผืนนา นัยยะหนึ่งคือเจตนา ผืนนามีสามแต่ถ้าวิญญาณไม่ไปตั้งหรือเมล็ดพืชไม่ไปตกก็ไม่มีอะไรงอกจริงไหม ผืนนาก็เป็นผืนนาเฉยๆ ก็เป็นเขตตังเฉยๆแต่เขตตังที่มีวิญญาณไปปฏิทิตังหรือเมล็ดพืชไปตั้งถูกเรียกว่าเจตนา และเรียกมันว่ากรรม ดังนั้นกรรมจึงพูดได้สองนัยยะคือหนึ่งผืนนาเพียวๆอันหนึ่งคือเขตตังกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนาหรือ ผืนนาเขตตังนั้นมีเมล็ดพืชไปตั้งหรือมีเจตนาไปตั้ง ก็จะไปตรงกับอีกพระสูตรหนึ่งว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะผืนนาถ้าไม่มี <coughs> เจตนาไปตั้ง ก็จะไม่รู้ว่า มีใครรู้มัน ผืนนานั้นจะเป็นธาตุตามธรรมชาติ ผ้าผืนนี้ ไม่มีใครยึด ก็ไม่รู้ผ้าของใครแต่ถ้ามีมือมายึดปุ๊บเฮ้ยผ้าของฉัน เจตนาปฏิทิตาปัฒนาปฏิทิตาเห็นนะ มีความปรารถนาไปตั้งมีเจตนาไปตั้งใน ธาตุนั้น มีเจ้าของขึ้นมาทันทีเลย เห็นนะ ดังนั้นมุมของคำว่ากรรมเนี่ย ก็จะจะสองนัยยะเฉือนกันนิดนึง นะ เขตตังอ่ะซ้ำอีกทีเขตตังคือผืนนามีสามซึ่งเรียกว่ากรรมเหมือนกัน แต่ถ้าผืนนานี้ ไม่มีวิญญาณไปตั้งก็ไม่รู้ว่าผืนนาอะไรไม่มีใครมารู้ผืนนาถูกต้องไหม แต่เมื่อมีวิญญาณมาตั้งหรือเมล็ดพืชไปตกพัวคือวิญญาณไปตั้ง เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยเรามาตั้งในผืนนาเลว หรือผืนนาดีใช่ไหม การที่วิญญาณไปตั้งถูกเรียกว่าเจตนา อีกสองผืนนาก็ก็ยังเป็นเขตตัง นะยังเป็นกรรมแต่ไม่มีวิญญาณไปตั้งเท่ากับไม่มีใครรู้ ความเป็นเราไม่ได้เกิดตรงนั้น เพราะวิญญาณไม่ไปตั้ง อารมณ์แบบนั้นวิญญาณไม่ได้ไปตั้ง เมื่อวิญญาณไม่ไปตั้งจึงเรียกว่าไม่มีเจตนา ดังนั้นถ้าเราไม่มีอารมณ์คิดฆ่าสัตว์ เราจะมีกรรมว่าเราฆ่าสัตว์ได้ไหม ไม่ได้นี่ไงเพราะไม่มีเจตนาไปตั้งเพราะไม่มีวิญญาณไปตั้ง ขณะที่เราเดินเดินไปเพื่อจะออกไปนอกวัด เราเดินเหยียบมดไป ขณะที่โยมเดินอยู่เนี่ยโยมฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ฆ่ามด มีไหมในความคิดไม่มี เราจะเดินไปกินก๋วยเตี๋ยว ใช่ไหม เราคิดเราคิดแค่นั้นเราคิดเดิน จะไปกินข้าว ดังนั้นเจตนามีไหม แล้วมีกรรมไหม ไม่มีกรรมนี่คือเหตุว่าไม่มีกรรมเพราะอย่างนี้แต่การตายของมดมีไหม มีใช่ไหม มดตายไปแล้วหรือขาหัก นะหรือคอหักไปแล้วนะเออพิการไปแล้วโดนเราเหยียบ แต่กรรมเกิดกับเราไหมไม่ เพราะวิญญาณไม่ไปปฏิทิตัง ปรารถนาไม่ได้ไปตั้งเจตนาไม่ได้ไปตั้งอืม อย่างนี้ แต่ถ้าเราคิด จะฆ่ามัน เดินเดินไปเห็นแล้วอืมขวางทางใช่ไหม อืมกูไม่หลบหรอกเหยียบปั๊บน่เจตนาปฏิทิตา ใช่ไหมอ่า เจตนาไปตั้งมีกรรมไหม มีแต่บังเอิญเหยียบแล้วมดไม่ตาย นะเพราะอยู่ในร่องรองเท้าพอดี เดินผ่านไปเฮ้ยมดยังอยู่ใช่ไหมไม่ตายมีกรรมยัง มีกรรมยัง มีแล้วเพราะเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม และกรรมทางใจหนักที่สุดใช่ไหมอ่าตกนรกยัง ถ้าตายไปขนาดนั้นอ่าใช่ไหม เอ๊ะเนี่ยเออมันต้องไล่ปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ย อ่าเปิดเปิดใหม่อ่าข้างบนเปิดใหม่สิ อ่ามุมคนเหยียบกับมุมมดมุมมด
ถ้าเกิดมุมเหยียบเนี่ยมุมคนเหยียบเนี่ยอาจจะไม่มีกรรม
อ่า อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นมด
มันก็มีกรรม
อันนี้เป็นกรรมของมด
มันโดนเหยียบกรรมของมด
เป็นวิบากของมด
วิบากของมดซึ่งวิบากแบบนี้ห้ามคิดอย่าคิดต่อนะ
โอเคสาธุครับ
เดี๋ยวจะวิปลาส เพราะอยู่ในหนึ่งส่วนของอาจินไตย อ่าแต่วิบากของกรรมที่พระเจ้าให้คิดคืออะไร วิบากที่ส่งผลในปัจจุบันโอ้ทำไมวันนี้เราโดนเหยียบวะ อันนี้ นะคิดได้ วิบากที่ส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันอุปปัชชะเวลาถัดมาอปรปริยายะเวลาถัดมาอีก ทีนี้คิดเรื่องนี้ ให้คิดได้เพราะอะไร เพราะเรามีกรรมกันมาเยอะไง มันควรจะหมดไหมล่ะ อยากหมดไหม อ่าอยากปัจจุบันไหม ไปทำสมาธิอ่าใช่ไหม มันถึงต้องมีกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันไง ก็มีกำลังใจเอ้ยโอ้มันดับได้เนาะ เราก็นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงรู้ดูลมหายใจกันใช่ไหมเพราะรู้ว่า กรรม สิ้นได้ดับได้ เพราะกรรมนี้จะส่งผลในทิฏฐธรรม ดังนั้นเป้าหมายในชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าว่ายังไงก็ตามให้ก้าวข้ามปุถุชนภูมิให้ได้ทำลายสังโยชน์ข้อหนึ่งให้ได้ และมันจะเป็นความมั่นใจของเราทำให้เรารู้สึกถึงความมีสรณะ มีที่พึ่ง แล้วเราก็จะรู้สึกไม่หวั่นไหวต่อความตาย และความทุกข์ของเราเนี่ยพระองค์บอกจะเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ แต่ก่อนอะไรมันก็เป็นทุกข์ไปหมด แต่พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีสรณะแล้วเนี่ย อะไรกระทบมันก็ไม่ค่อยทุกข์ มันก็ทุกข์เหมือนกันแต่มันมีเครื่องมือในการดับ มันมีวิธีดับและทุกข์ก็จะตั้งอยู่ไม่นาน มันก็จะดับไป นะ ดังนั้นทุกขสัจ นะ เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ รู้การเกิดการดับของมันรู้วิธีดับ เราก็จะสามารถอยู่บนโลกได้อย่าง ไม่มีทุกข์หรือทุกข์น้อย นะ และเราก็จะเป็นผู้ที่ เอาชนะความตายได้ นะเมื่อ ความตายจะเกิดขึ้นกับเราซึ่งไม่รู้ว่า เราจะ ตายแบบไหนอย่างไร บางคนอาจต้อง ประสบอุบัติเหตุ ตายกลางถนนบ้างนะ อาจจะนั่งเครื่องระเบิดจมน้ำจิปาถะสารพัด ไม่มีใครไปเปิด พระธรรมให้เราฟัง เราต้องพึ่งตัวเองได้ เราต้องทรงจำได้แม้เพียงหนึ่งบท นะอิทัปปัจจยตาเนี่ยจำไปเลยสี่บรรทัดเอง ท่องทุกวันฟังทุกวันเดี๋ยวมันก็จำได้ ถ้าขยายขึ้นมาก็เป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตาย เอาให้คล่องทำความเข้าใจ เพียงเท่านี้ เราพึ่งตัวเองได้แล้ว เราสามารถที่จะใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรคือช่วงมรณกาเล นั้นเป็นกาละอันควรที่จะใคร่ครวญทำแล้ว ไม่ใช่เวลาที่จะนึกถึงคนนั้นคนนี้ นะสมบัตินั้นสมบัตินี้ไม่ต้องแล้วนะเมื่อ การแห่งมรณะมาถึงเนี่ย นึกอย่างเดียวคือบทธรรมพระพุทธเจ้า เพราะคนที่ระลึกถึงบทธรรมได้และใคร่ครวญเนี่ยสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำจะสิ้น นะ เราจะได้อานิสงส์นั้น เพราะขณะนั้นเนี่ยอินทรีย์ของเราจะแก่กล้าที่สุด ในช่วงมรณกาเล อินทรีย์แก่กล้าจึงทำให้บรรลุได้เร็ว สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ย ใช้เวลาแค่ช่วงมรณกาเล บรรลุได้ นะถ้ายังไม่ใช่ช่วงมรณกาเลนั่งตำทำความเพียรกันแทบเป็นแทบตายกันเป็นร้อยปี พระองค์จึงบอกว่าคนที่บรรลุในช่วงมรณกาเลเนี่ยกับคนที่บรรลุมาแล้วแม้ร้อยปีไม่มีความต่างกัน เพราะมันอยู่ที่โยมช่วงชิงเวลาตรงนี้ได้ไง ใช่ไหม แต่การที่เวลาตรงนี้ซึ่งมีอินทรีย์แก่กล้าแล้วเราจะช่วงชิงได้เนี่ย เราก็ต้องมีคุณสมบัติไง ถ้าโยมไม่มีอะไรในหัวเลยจะเอาอะไรไปช่วงชิงใช่ไหม อ่า นะมีความพร้อมหมดอะความพร้อมหมด คนมากันเต็มเลยพร้อมขายของแต่ไม่มีของให้ขาย เออ จะขายอะไรใช่ไหมแล้วต้องมีของให้ขายเนี่ยต้องมีสุตตะไง ใช่ไหมอืม ต้องบอกเหมือนพ่อค้า นะ คนมากันเต็มเลย นะจะขายของดันไปหลับซะ อ่า พอคนกลับไปหมดอ่ะ ไม่ได้ขายของซะแล้วอด พอเราได้อัตภาพได้พบใหม่จบแล้วนะไม่มีแล้วนะ นะไม่มีแล้วช่วงอินทรีย์แก่กล้าผ่านไปแล้ว นะ ก็ไปนั่งฟังพระสัทธรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมกันต่อนั่นแหละอีกยาวเลย ดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญ นะเราก็ปูพื้นฐานเลย ช่วงจังหวะนั้นเนี่ยเราจะ สู้มันได้ไม่ได้เนี่ยนะ เราก็ต้องมี มีอะไรตุนเอาไว้ พระองค์จึงบอกสุตตะเนี่ยเป็นอาวุธที่เราตุนเอาไว้นะเป็นข้อมูล ข้อมูลที่อยู่ในการทรงจำนะ นะสุตตะเนี่ยเราเราทรงจำมากๆเนี่ยมันตามไปในฝงในฝันเนี่ย ตามไปยันภพหน้า พระเจ้าบอกไปเป็นเทวดามันก็ระลึกได้ ระลึกถึงบทแห่งธรรมนั้นได้เห็นไหม ดังนั้นตรงเนี้ยเป็นประโยชน์ นะบทธรรมของพระศาสดาเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นประโยชน์ เวลามีใครมาทำร้ายเราเนี่ยพระองค์ก็ ก็บอกให้ เราเนี่ยอย่ามีจิตคิดประทุษร้าย อย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบ ก็ให้พยายามทำจิตประกอบด้วยเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ ก็นอกจากไม่ไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบไม่มีจิตคิดประทุษร้ายแล้วเราก็ยัง ทำจิตประกอบด้วยเมตตา ต่อบุคคลนั้นด้วย
อืม ให้เมตตาเขา
ให้เมตตาเขาแม้เขากำลังเลื่อยอวัยวะของเราขาดเป็นสองท่อน เห็นไหม แล้วพระเจ้าก็บอกว่า <coughs> ด้วย ด้วยคำสอนที่โอวาทเปรียบด้วยเลื่อยเนี่ย ถ้าเธอระลึกอยู่ เนืองๆเนี่ย แล้วเธอทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันจะมีอีกไหมที่คลองแห่งถ้อยคำที่ชั่วร้าย นะ แสบเผ็ด นะร้อนแรงทั้งหลายเนี่ย มีอะไรมันจะยิ่งกว่านี้อีกไหม ที่จะทำให้จิตของเธอต้องแปรปรวน มันก็ไม่มีเลย เพราะว่าขนาดเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอเป็นสองท่อนเนี่ยเธอยังทนได้เลย ยังเมตตาเขาได้ยังไม่ด่าว่าเขา นะแล้วจะมีคำพูดอะไรไหมที่เธอจะทนไม่ได้ในโลกนี้ มันก็ไม่มีละนะเนี่ย ทีนี้ทำไม ทำไมพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนขนาดนั้นเพราะถ้าคนไม่เข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยก็จะบอกว่าอุ้ยมันมันโอเวอร์เกินไปมั้ง จะมีใครในโลกทำได้ แต่ถ้า ถ้าคนคนนั้นเนี่ย รู้และเข้าใจเรื่องของกรรมเนี่ย เขาจะเข้าใจเลยว่าพระเจ้าพูดถูก เพราะว่าบุคคลเนี่ยกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยนั่นคือเขาสร้างกรรมแล้ว และการที่เขาสร้างกรรมคือเขาสร้างภพแล้ว เวลา คนมาเลื่อยอวัยวะเราเป็นสองท่อนเขากำลังอาฆาตพยาบาทเรา ถ้าเขาตายไปในขณะนั้น เขาจะไปเกิดในทุคติทันทีเลย นะ แต่เราถ้าเราไปอาฆาตเครียดแค้นกับเขาด้วย ทุคติก็เกิดกับเรา แต่ถ้าเราไม่อาฆาตเรามีจิตเมตตาถ้าเรามีจิตเมตตาเราทำได้เราพรหมกายิกาเลยนะ อ่า ถ้าเราเปล่งวาจาชั่วหยาบก็คือ มิจฉาวาจา เราก็ไปเกิดในอบายอีก เรามีจิตคิดประทุษร้ายก็เป็น อบายทุคติวินิบาตอีก พระองค์ไม่ให้เราเอาวิญญาณไปปฏิทิตังในผืนนาที่เป็นอกุศล ซึ่งบุคคลนั้นเนี่ยกำลังได้อัตภาพใหม่ ยังไงเราก็ตายอยู่แล้วอ่ะเมื่อตายอยู่แล้วเราเรารักษาอัตภาพใหม่ของเราไว้ ให้เป็นสุคติไม่ดีหรือ ถามว่า ด่าไปแล้วได้อะไรยังไงก็ตายอ่ะ ด่าไปเราก็ไปทุคติ นะ เรามีจิตคิดประทุษร้ายก็ไปทุคติ มันเลยไม่มีประโยชน์ไง พระองค์ก็มองมุมประโยชน์ถ้าเธอวางจิตอย่างนี้ได้ เธอก็พ้นจากทุคติ นี่คือประโยชน์ที่พระเจ้า กำลังให้เราเนี่ยรักษาจิตเอาไว้ในเมื่อเรายังหลุดพ้นไม่ได้ แต่ถ้าโยมวางใจได้ขนาดนี้ แล้วโยมใคร่ครวญธรรมของพระศาสดาด้วย สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้น โยมเป็นอริยบุคคลขั้นที่สาม เท่ากับไอ้คนนั้นเนี่ย กำลังฆ่าอริยบุคคลเลย จริงไหม บาปยิ่งหนักเลย เออใช่ไหม สบายเราก็สบายแล้วไม่มีปัญหาอะไร ใช่ไหม นั่นน่ะดังนั้นเรารักษาตัวเรา
คนจะเข้าใจแบบนี้นี่ต้องสุตตะเยอะๆเลยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็ต้องมีสุตตะไง พอเรามีสุตตะปุ๊บโอ้โหเราเข้าใจ เรารู้ว่าทำไมพระเจ้าห้ามไม่ให้เราคิดอกุศล เพราะนั่นคือที่เกิดใหม่ของเราทันที เพราะคนเนี่ยไม่รู้ว่าทุกความคิดคือที่ใหม่ที่เกิดใหม่คือภพใหม่ไง มันก็เลยไม่ระวังความคิด
ปล่อยไปตามอารมณ์เลยใช่ไหมคะความรู้สึก
อ่าใช่แต่ถ้าคนรู้ว่าเฮ้ยทุกอารมณ์คือภพใหม่โอ้โหเขาจะไม่กล้าเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมใครอยากจะไปเกิดในอบาย วิญญาณตั้งอยู่ตรงนั้นพวกคือที่เกิดใหม่ของเราทันทีเนี่ย เวลามีใครมาทำร้ายเราเนี่ยพระองค์ก็ ก็บอกให้ เราเนี่ยอย่ามีจิตคิดประทุษร้าย อย่าเปล่งวาจาชั่วหยาบ ก็ให้พยายามทำจิตประกอบด้วยเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ ก็นอกจากไม่ไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบไม่มีจิตคิดประทุษร้ายแล้วเราก็ยัง ทำจิตประกอบด้วยเมตตา ต่อบุคคลนั้นด้วย
อืมให้เมตตาเขา
ให้เมตตาเขาแม้เขากำลังเลื่อยอวัยวะของเราขาดเป็นสองท่อน อืม นี่เนี่ย แล้วพระเจ้าก็บอกว่า <coughs> ด้วย ด้วยคำสอนที่โอวาทเปรียบด้วยเลื่อย เมื่อตัวเราก็ไม่มีตัวคนอื่นมีไหม มันมีชั่วคราวเนาะอ่า เหมือนกับว่า ถ้าอาตมาหยิบหนังสือนี้มา โยมหนังสือเล่มนี้มีไหม มีไหม หนังสือเล่มนี้จะตอบไงมีไม่มี มีไหมหนังสือเล่มนี้ มี ใครตอบได้ ฮะ อะไรนะ มีโดยความเป็นสมมุติ ใช่ ตกลงแล้วมีหรือไม่มีใช้คำพูดคำเดียวคือเรียกว่าอะไร ไม่มีจะเบี่ยงไปสู่ทิฏฐิว่าไม่มีเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ในอนาคตอีกพันอีกหมื่นปีอาจจะไม่มีถูกต้องไหม ความเห็นว่ามีก็ไม่ถูกต้องมันจะเป็นสุดโต่งอีกข้างหนึ่งเพราะอีกพันอีกหมื่นปีมันก็ไม่มีแล้วเปื่อยเน่าไปแล้วนะ ถ้าไม่มีก็ผิดอีกเพราะปัจจุบันยังมีอยู่ ดังนั้นสามารถพูดแทนด้วยคำเดียวว่าหนังสือนี้เป็นอนัตตามีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเป็นตัวตนชั่วคราว นะ คำนี้อดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจริงจริงตลอดกาลนะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเรียกอนัตตา พระองค์จึงตรัสกับ กัจจานะว่าสัตว์โลกเนี่ย ย่อมมีทิฏฐิเวียงไปสองข้างคือความมีกับความไม่มี แต่ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นส่วนสุดว่าอัตถิตาคือความมีส่วนสุดว่านัตถิตาคือความไม่มี ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารทั้งหลายเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปไล่มาผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะบอกเหตุเกิดของสรรพสิ่งนี้ว่าสิ่งนี้เกิดมาได้อย่างไรและบอกเหตุดับของสรรพสิ่ง ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีเหตุเกิดและมีความดับคือมีสมุทัยกับมีนิโรธนั่นเอง อริยสัจสี่ที่เราเรียนรู้ ลึกซึ้งมันคืออย่างนี้ นะ ลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งสรรพสิ่งในโลกและลำดับเหตุของการดับไป ดังนั้นทิฏฐิของตถาคตจะไม่เหวี่ยงไปสู่ความมีหรือความไม่มีเข้าใจไหม และนี้จะเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลาง เข้าใจนะอ่าเป็นอย่างนี้ มีองค์แปด นะพรหมจรรย์คือมรรคมีองค์แปด นะหรือมัชฌิมาปฏิปทาอันเดียวกัน หรือเรียกอย่างว่าเป็นกัลยาณมิตรมิตรที่ถูกต้องมิตรที่ดีของเรา มิตรที่ดีเนี่ยจะมีสองนัยยะนัยยะหนึ่งก็คือ เพื่อนเพื่อนเราที่เป็นคนดีพาเราไปฟังธรรมมีศีลนะอ่าอย่างนี้ แต่มิตรที่ดีโดยนัยยะที่ลึกซึ้งคืออริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกัลยาณมิตรตรัสไว้กับพระอานนท์นะ พระองค์จึงให้เราทั้งหลายเนี่ยพึ่งตนและพึ่งธรรมะ นะเพราะมิตรเราก็อยู่กันได้ไม่นานเดี๋ยวคนนี้ก็ตายไปเดี๋ยวก็ตายไปหวังพึ่งอะไรไม่ได้ หวังพึ่งอะไรในโลกนี้ไม่ได้ตถาคตจึงตรัสว่า ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดีใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่พึ่งตนและพึ่งธรรมะพึ่งอย่างอื่นไม่ได้เลย
그것이 지금 결론적으로 지금 한 십오 년 정도 된 것 같습니다. 그래서 이제 그 당시에 이런 좀 어려움도 많았지만 여러모로 이제 우리가 이제 봉사하는 사람들이 이제 아까 얘기했다시피 우리 이제 회원들이나 이런 분들이 한 백이십 명 정도 되는데 그분들이 다 무극으로 이렇게 봉사를 하다 보니까 여기서 이제 좀 좋아진 것 같아요. 이렇게 해가지고. 근데 어떤 지금 보면은 저 작가분 한 분이.